กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ค่ำคืนนี้พอเที่ยงก็มีโอกาสเดินทางมากับคุณป่าเนาะ ครับผมเพิ่นว่าจุดจอมโพ่นนี่ครับโพ่นปวกนี่เพิ่นว่า ว่าเพิ่นเคยมาขอเพิ่นได้นะครับท่านผู้ชม ได้สองโตสามโตอยู่เรื่อยว่าสั่นเพราะว่ามัน ช่วงคันเป็นวันศีลวันพระนี่เดือนเมื่อนี่จะมีแสงสีแดงออกมาจากโพ่นหน่วยนี้ครับผมเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงก็ได้ถือโอกาสเดินทางมาคุณป่าเพื่อว่าจะมาขอโชคขอลาภเอาตัวเลขเด็ดๆไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องพูดมันไปหอดผลละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตามไปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปถามเบิ่งน้ำกันว่า ขอในค่ำคืนนี้ เป็นพระภูมิเจ้าที่เพิ่นจะให้ตัวเลขหรือบ่ให้เราก็ต้องถามเบิ่งน้ำกันแต่ว่าพอเที่ยงคิดว่าน่าจะได้คือเก่าครับท่านผู้ชมเนาะลองเบิ่งครับเป็นครั้งแรกครับ พ่นปวกหน่วยนี้จอมปลวกหน่วยนี้จังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะไปครับบ่หลายใหญ่ห่างเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวพิธีกรรมพิธีการเพิ่นจะเริ่มก่อนละครับผมเนาะ โอ้ยตัวคันแท้หน้าซะเนาะ
เออขอโศกขอไข่ดูร้านเลยมาลบดูเด้อมาขอโศกขอหมานนำ ขอโศกขอลาบนำ ลูกให้ร้านได้ย่างสมมาตรปรารถนาเด้อ ได้เดี๋ยวจะเลี้ยงหัวหมู ให้กินได้อยากอิ่มน้ำสำราญเด้อ เห็นแต่ใดกัน
ห่วย ก็เห็นเด็กหาเนาะ
หาเก้า
ให้ป้าเพิ่นส่องให้ป้าเพิ่นส่องให้
หาเก้า
<laughs> ผมพอ
ข้างล่างก็ศูนย์แปด
ฮะ
ข้างล่างข้างล่างก็ศูนย์แปด
เออเลขแปดเนาะ
<laughs> ป้าเห็นเลขแปดคือหนูเลย
อืม
เห็นอยู่เลขแปดก็เห็น
ข้างเทิงหันหาเก้าตัวน้อย
ค่ะ แต่ว่าสิให้ป้าเพิ่นส่อง
อืม
เบิ่งให้เนาะค่ะเนาะ
เลขศูนย์มันคือหลายใช่ไหม
ไปไปเข้าไป
เลขจั่งบ่หลายโตนะคะ
ไปเร็ว
อืม
คันแม่นแอดมินแนมเห็นก็เห็นหลายโตอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เอาเข้าไป
ให้ตัว
แต่ว่าให้คุณป้าเพิ่นนะคะเพิ่นส่องเบิ่ง
มันจังหนึ่งก็คือ หาเก้ายังถึงมันจังหนึ่งคือหาสอง มันจังนี่คือจังมาจังสี่มันจังสี่นี่หัวคือมาจังสี่
เอา
จังสี่คือเลขหา
เอาตัวที่เห็นชัดเจนเลยค่ะป้า ตัวใดที่ป้าเห็นชัดเจนป้าตัวนั้นเลยค่ะ
เอางาใหม่ออกในยังน้อยป่างาใหม่แห้งๆมันนี่ใกล้ๆนี่
โอ้ยจะพี่จะถามเด้ออย่าตัวลูกตัวหลานเด้อให้ลูกให้หลานเลย โจกให้หมานำเลยเด้อ
นี่ป้านี่ตัวนี้น้ำนี่
ลูกหลานมาขอ
นี่ใกล้ใกล้ๆนี่
บุญบารมีขอโชคขอลาภ
บ่ไม่อยู่อยู่ใกล้ๆนี่แหม
ไม่บอก
แม่นเอาหักขึ้นนี่จักหน่อยนี่
เออ
เออลงมานี่ บังกล้อง เออชัดเจนคักบัดนี้ครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ยคือยังตาคนนี่แหม คือตาคนสองหน่วยหูดังแหม
แม่นอยู่
เนาะป่าเนาะ
แม่น
เอออีหลีได้นั่น
ตาคน
คือหูดังคือตาคนเบิ่งเอาเบิ่งนี่เบิ่งนี่นี่เบิ่งนี่ คือบ่ คือหน้าคนอีหลีได้นี่เอาอีหลีนี่คือคือจังคือจังเป็นทรงผมหัวนี่ตาตานี่หูดังใช่บ่ เอ้ยชัดเจนแห้ง
เห็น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 คือกัน
ชัดเจนแห้งไหม เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาพอเที่ยงภาพมาส่องเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอากับเบิ่งด้วยสายตาของตัวเองไปนํครับผมบ่แม่นว่า มันก็บ่แน่ครับท่านผู้ชมบางท่านอาจอยู่ทั้งบ้านอาจจะมองเห็นได้หลายเนาะอาจจะเห็นตัวใหญ่ตัวตัวตรงๆก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะฉะนั้นแล้วก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านลองส่องเมืองไปนํกัน ส่วนป่าลำวาเราแนมเห็นตัวใดก็ป่า
ห้าสอง
ห้าสอง
ข้างล่างค่ะเป็นศูนย์แปด
ใส่ใส่ป่าสี่ให้เบิ่งแน่
นี่เรียกศูนย์
โอ้ตัวนั้นศูนย์ตัวนั้นแปดโอ้แปดมันเอียง
คือจะเห็นหากะหาอันสอง
แต่ว่านั่นคือคนใส่หมวกก็คือจักใส่หมวกด้วยทรงผมนี่เนาะป่าเนาะแต่ว่ามีหอดปากได้เอาอย่างนี้รูปหน้ารูปปากเลย
แม่น
หูดังตานี่ชัดเจนแห้งไหม เดี๋ยวจะซูมให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกจักหน่อยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวว่าพอเที่ยงบอกเป็นครับให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ส่องเบิ่งไปนำกันเห็นบ่ครับท่านผู้ชม โอ้ย คือคักคือคัก
อันนี้เห็นไหมยัง
นี่หูดัง
ก็หนาคน
อืม
หนาคนอยู่แต่
นี่
ก็หนาคนอยู่เนาะ
หมองว่าตรงหนาคนตรงว่าเห็นเป็นเลขสองน่ะ
ฮะ ใส่อยู่ใส่อยู่หมองใด
ตุ๊กตาดีดีดีเลข
หึ
หรือว่า
เดียวกัน
สอง
สิแมงคัน
บ่เนี่ย
โอ
ยุงอีหลีตัวนี้
ตรง้จมูกอะไรวะ
เนี่ยในป่าแล้วก็ว่าเด็กสองแต่ละนี้เออ
เออ เลขสอง
นี่ว่าว่าเลขหยังเลขหาอยู่บ่
ตรงนั้นแม่นอยู่ค่ะคือจังเลขหาเป็นหางคือจังเลขหาถ้าหนาเลขสองนั่นคือจัง
โอ้ยวางจมูกว่าซะ
เป็นเป็นเป็นคือจังหาศูนย์สองมันคือจังมีโค้งหน่อยๆ
นี่ นี่หัวนี่ นี่หัวเลขหัวเลข
อ
นี่เลขศูนย์นี่นี่นี่
สอง นั่งอยู่นี่นี่
ืม
นี่นี่นี่ นี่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 ก็เลขหานี่เห็นบ่เลขหานี่
โอ้เลขหาอยู่พี่
แม่ตัวนี้ก็เลขหาตัวนี้ก็เหมือนเลขหา
อืม หาศูนย์สองยังสิบ่
นี่เรื่องก็คือจังเลขหาคือกันนี่
ห่วย
นี่เลขหานี่เลขสองคือกันนี่ก็เลขหานี่ก็เลขสอง
หาศูนย์สองศูนย์สองก็โดนอะไรพันได้ออกแต่ว่าศูนย์มาดูก็ได้ช่วงนี้ ศูนย์มาแห้ง <laughs> แต่ว่าหนาคนนี่คือคักเนาะ
คือคักเนาะ
คืออีหลีหนาคนนี่แหม เบิ่งหนีบ่ตาตาหูดังอันนี้คือบ่บ่ทรงผมก็คล้ายๆหมวก
แม่น
ลงมาทางนี้เป็นคือโค้งหนาเลยบ่คือตรงนี้คือปากอุ้ย
แม่น อันนี้คือจมูก
เออ ตรงเจ้าเห็นเลขสองนั้นเป็นจมูก
เห็นเหมือนเหมือนอันนั้นน่ะอิหยังนะ ซันซานตาคลอสบ่ที่ว่าเพิ่นตาใหญ่ๆแล้วใส่หมวกอันนั้นน่ะแบบอิหยังล่ะนี่ๆเออๆนี่ๆเห็นบ่
จ็อกเกอร์
เออนี่ล่ะทรงคือๆนะ
แต่ว่าลูกหลานก็บ่ได้มาลบหลู่เด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ่ยปู่ย่าตายายอยู่นี่ก็ได้ ลูกหลานก็เพียงแต่ว่าอยากมาขอโชคขอลาภเอาไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะเพื่อว่าเพิ่นผู้เพิ่นอยู่ไกล ให้เพิ่นได้เห็นได้โชคได้ลาภเนาะ ถ้ามันออกสองตัวสามตัวตรงๆนี่ลูกหลานจะเลี้ยงหัวหมูเลย ลูกหลานก็จะมาขออาศัยไผ่เพิงเพิ่นน้ำมาขออาศัยไผ่เพิงปู่ย่าตายายอยู่นี่น้ำต่อไปลูกหลานจะลงมาอยู่ข้างล่างใกล้ๆกับปู่ย่านี่ละ ก็เบิ่งดูแลลูกหลานเนี่ยเด้อ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวเด้อ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นได้โชคได้ลาภเนี่ยเด้อ ตัวไหนก็ป่าเอาเว้าสรุปแล้วเอา
หลายปีแท้
เอาตามที่ป้าเห็นเลยค่ะป้า
เอาป้าเห็นนั่นละ
จะเห็นหาสองแล้ว
ห้าสอง
ศูนย์แปดที่
ห้าสองศูนย์แปด
ตะวันหน้าเราเห็นห้าศูนย์สอง กับศูนย์แปดคือกัน เห็นว่าน้อง
แม่จ้ะ
<laughs> ห้าศูนย์สองกับศูนย์แปดครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าป่าเราเห็นห้าสองป่าเราจะไปเห็นศูนย์ มันวางหูดังน่ะเป็นศูนย์ก็ได้คือว่าล่ะเป็นเป็นตรงนี้นี่ เป็นเลขศูนย์ก็ได้เลขสองนั่นหน้าเลขสองนั่น
ที่ว่าวันศูนย์ก็ได้นี่ฮะ
ครับแต่ว่าก็ตัดเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดบ่มักสามตัวเนาะครับเนาะ บ่มักสามตัวเขาก็ตัดเอาเลนเอาก็คือห้าสองสองห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์สองสองศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดครับผม มีเท่านี้บ่หลายครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าท่านผู้ชมทั้งบ้านอาจจะเห็นแตกต่างกับ กลุ่มพอเทื่องกะอย่าลืมเด้อครับอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิป มาบอกเพื่อว่าท่านผู้ชมท่านอื่นจะได้จะนั่นเพิ่นให้แล้วนั่นว่ากูให้แล้วเพิ่นว่า
คือว่า
กูให้แล้วว่าซั่นกิ่งมาแต่พุ่นนะท่านท่านผู้ชม
ออกอ่ะ ออกอ่ะ
ออกแล้วออกแล้วว่าซั่นเอา
ออกแล้วอ่อนละ
เหยียบไว้เด้อปู่ย่าตายายเอ่ย
อืม
ได้ยินเขาซาเขาลืออยู่เด้ออยู่ตรงนี้เด้อแต่ว่าลูกหลานก็มาดีเด้อมาขอโชคขอลาภ
มาดีเด้ อจะคือสถานเอ้ย
อืม
แม่น้องใหม่เอ้ยมาดีเด้อมาขอโศกขอลาบน้ำอืม
ตามจริงก็อยากมาขออาศัยไผ่เพิงปู่ย่าตายายอยู่นี่ละพ่อได้มาแล้วก็เลยอยากขอโชคขอลาภไปนำ จังซี่ละ เพราะว่าต่อไปลูกหลานจะลงมาอยู่ใกล้ๆกันนี่ละ ก็ให้ตัวเลขที่ป้าหรือว่าหน้าเพิ่นเห็นมื้อนี้ขอเป็นตัวเลขของเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งหรือว่าเลขท้ายสองตัวเนาะ ของงวดประจำวันที่ สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมเหลืออีกบ่หลายมือครับผมเหลืออีกบ่หลายมือ วันนี้ก็วันที่สิบสองแล้ว ก็เหลืออีกประมาณสี่วันเนาะ สลากกินแบ่งของรัฐบาลเพิ่นก็จะได้เอาออก ก็จะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นมาครับผมเนาะ
ไม่เกี่ยวหมา
การหนึ่งในหันกะขอให้เป็นท่านผู้ชมหลายๆท่านเด้อ
คือไม่ อืม
เป็นเศรษฐีใหม่ก็ได้
ไม่เกี่ยวหมาที่เราหันนี่มัน นั่งว่าถนัดดี
เอาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาพอเที่ยงกะจ้องให้เบิ่งนานๆครับผมเพราะว่า ป้าเพิ่นกะขอแล้วเพิ่นกะท่าตรงจุดเดียวครับผม ถ้าขอแล้วก็ท่าตรงจุดเดียวก็เห็นขึ้นมาเลยครับผมเนาะ คล้ายๆเพิ่นมาให้โชคให้ลาภนะครับเห็นบ่เห็นรูปหน้ารูปข้างเห็นรูปหยังเลยเต็มหน้าเลยครับเต็มใบหน้าเลยครับพอเที่ยงเบิ่งนี่ ใบหน้านี่เต็มเลยเพอเพอเบิ่งเบิ่งดีๆอาจจะคือยังมีแขนนำช่วงว่างนี้ เครื่องเดียวแต่ว่าเครื่องทั้งผีบ่มี ท่านผู้ชมลองสังเกตเบิ่งเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเองครับผม เพราะว่าพอเที่ยงกะแค่มาติดตามให้มาหาให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะ แนวทางของฉลากกินแบ่งรัฐบาลไผมากกระจัด คัดกันเบิ่งพอความสนุกสนานก็ได้ครับผมเนาะ มันก็บ่แน่ตัวเลขคุณป้าหรือว่าคุณน้าเห็นมันนี่อาจจะไปตรงจิตตรงใจกับท่านผู้ชมก็เป็นไปได้เนาะครับผมเนาะ
เลขห้านี่มันชัดอยู่ แต่ตัวนี้เลขหางมันเท่าเดียวบ่เห็น
เลขเก้าเด้นี่
เออมันก็เห็นเป็นเลขเก้าบัดตอนท้ายแต่เดี๋ยวจังสิเป็นเลขสองนี่ก็เป็นจังซี่
อืมมันก็มันได้สองนี่
แม่นจ้ะแต่พอตอนท้ายออกมาเป็นเลขเก้า
แต่อยู่เรื่องแปดศูนย์กับอยู่ห้อง
เออแมนแมนแมน
มันมันมันเป็นเลขเก้านะจ้ะ
เฮาเบิ่งจังหนึ่งคือจังมันบ่มีหางนี่เนาะ
แม่นจ้ะถ้าตอน
มันคือเลข คือจังเลขเก่าแม่นอยู่มันจะหางตัดออกเลยเห็นบ่
แม่น แม่นจ้ะคันมึงอันนี้
เบิ่งจังหนึ่ง
เก่าเลยเลย
แม่น
เอากับพิจารณาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
เพิ่นก็บอกมากับพระเที่ยงก็เว้าสู่ฟัง
ระวังมันจะออกกลับหัวเด้อ
เออกลับหัวเด้อระวังกลับหัวเด้อเลขเก่าเพิ่นว่า
กลับหัว
เลขเก่ากับหัวจะเป็นตัวไหนก็พิจารณาเองครับผมท่านผู้ชม
แต่ว่าน้องเห็นมันสองเก้าศูนย์ แม่นชัดเลย
เห็นบ่
นั่นละ
เลขห้านี่เห็นบ่เลขเก้าเห็นบ่ถ้ามันกลับหัวมันก็จะเป็นหกห้าเห็นบ่นี่เห็นบ่
ศูนย์ก็มีแล้วมาสองก็มีเก้าก็มี
นี่
โอ้
หกห้าหกเก้า
มาอยู่เด้อหกห้านี่
หกห้า
ลอตเตอรี่นั่นน้องไปเฮ็ดที่น้องเห็นบ่กลับหัวที่น้องบอกให้ตู้ฟังนั่นน้องในลอตเตอรี่มีแต่หกห้าห้าหกบัดนี้
บ่ <laughs> เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงไก่เบื้องพ่อประมาณนั่นแหละครับผมคิดว่าท่านผู้ชมคงจะเห็นกันสุภูทุกคนนะเนาะครับเนาะตัวเลขที่ป้าเห็นในวันคุณนาเพิ่นเห็นแต่ว่าเพิ่นว่าขบเบิ่งดีๆมันคล้ายๆเลขเก้าหรือจะเป็น ห้าเก้าหรือว่าห้าหกจังซี่นะครับแต่ว่าเก้ากับหกก็ถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะครับเนาะกับพิจารณาเองครับผม ไผสิมักห้าศูนย์สองหรือว่าห้าเก้าศูนย์แปดก็ว่ากันไปครับผมมักกระจัดคือพอเที่ยงว่าล่ะครับครับคัดไก่เบื้องเพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะพอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางครับผม กาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปีตลอดไปครับผมเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีต้อนรับ ปีใหม่ไทยครับผมโอ้บ่แม่นว่าต้อนรับปีใหม่ไทยอีกละหลังเนาะมันหลังปีใหม่ไทยแล้วแล้วเฮาก็รับทรัพย์กันรวยอื้อซ่าครับผมท่านผู้ชมเนาะ ครับผมสุดท้ายเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยเมื่อเบอร์กันสมุทุกคนได้จับเงินแสนเงินล้านกันสมุทุกคนนะครับเนาะ สวัสดีครับเบิ่งนี่ครับเป็นเงาไม้เป็นโพ่นใหญ่ครับท่านผู้ชม บ่แม่นได้ยินเด้อพอเที่ยงนี่เห็นเองครับวันพระหนึ่งที่มีคนสี่บอกว่าเห็นแสงแดงๆอยู่ประมาณอยู่กลางวางโคนแท่หน้าล่ะครับท่านผู้ชม พอเที่ยงเห็นด้วยสายตาตัวเองเลยแต่บ่กล้าย่างลงมาเบิ่ง บางครั้งก็แดงว่าผืนบางครั้งก็เศร้าลงจังซี่นะ ก็ก็บ่ฮู้จักว่าเป็นหยังล่ะครับแต่ว่าเฮาก็เห็นเนาะก็ว่าเห็นแต่เฮาบ่ฮู้จักว่าเป็นหยังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม